แท้แดงทุกคนอยากจะกรี๊ดมากเลย ฉันได้ item มาใหม่จากแรลลี่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระเป๋าคอใหม่ของเขาที่ออกมา ทุกคนอยากรู้ไหมว่าข้าวกล้องได้สีอะไร คือปกติใช่ไหมของเขามันจะมีอันนี้ด้วย อันนี้คือฉันก็มีแล้วใช่ไหมคะ เป็น Whisper นะคะ อันนี้ก็เป็น Whisper เหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยเป็น mini Whisper ค่ะทุกคน คอใหม่ของเขาดีมาก คือแบบฉันอะชอบกระเป๋าของเขาเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันสามารถแบบใส่ของได้เยอะค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ฉันจะได้สีอะไรมาจริงๆของเขามีทั้งหมด3สีนะคะ จะมีสีขาว สีน้ำตาล แล้วก็สีเงิน ทุกคนว่าข้าวกล้องสั่งสีอะไรมา อุ้ยลุ้นวะคือจริงๆอ่ะข้าวกล้องสั่งมา2ใบ แต่ว่าอีก1ใบอ่ะอยู่อีกหนึ่งที่ โดยที่ว่าข้าวกล้องรู้สึกว่าข้าวกล้องรอไม่ไหวต้องมาเปิดละ มาดูกันค่ะว่าใบเนี้ย มันจะเป็นสีอะไรทุกคน ทุกคนลองทายว่าข้าวกล้องอะค่ะเหมาะแก่สีอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกข้าวกล้องไม่รู้ว่าใบจิ๋วมันจะเหมาะกับข้าวกล้องไหมมันจะใส่ของได้เยอะไหม แกออกสิแกออกมา ทุกคนค่ะ โอ้ยน้ำตาจะไหลให้ทายว่าข้าวกล้องสั่งสีอะไรฉันยังไม่ให้ทุกคนดูนะคะให้ทายค่ะ1 2 3แค่นั้นนี้เลยมาแล้ว สีขาวค่ะทุกคนโอ้โห เป็น mini Whisper สุดๆนะคะอันนี้ให้ดู ขนาดใบทั้งสองใบอันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ที่เป็น mini Whisper อันนี้เป็น Whisper ปกตินะคะนี่ค่ะนี่เลยทุกคนโอ้ยตายแล้วอยากจะกรีดทุกคนคะแล้วอันนี้เขามีสายมาสองสายนะคะเป็นสายแบบสะพายได้ด้วยแล้วก็จะเป็นแบบสายสะพายข้างเปิดเลยปึ้ง ทุกคนความหูจะไม่เหมือนอันเก่านะคะความหูเขาจะเป็นแบบตะขอไว้ใส่ตุ๊กตุนตุ๊กตาแล้วก็มีแบบปั๊มมาด้วยว่าเป็นแรลลี่นะคะทุกคนโอ้ยเฮ้ยน่ารักค่ะอันนี้มันจะเป็นสายห้อยนะคะที่ฉันก็แกะเลย ปึ้งอุ้ย แล้วยังไงล่ะลีลาดาลีลาดาเธอจะเป็นสาว mini Whisper แล้วโอ้ทุกคนโอ้ยน่ารักอะทุกคนว่าแบบไหนสวยกว่ากันสำหรับของเขากองชอบหมดน่ารักหมดทุกคนอุ้ยแรลลี่ต้องแปลกแล้วหูมันสามารถเปลี่ยนได้ค่ะทุกคนหูมันเปลี่ยนได้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหูกันนะคะอยากจะบอกทางแบรนด์ว่าไม่ต้องรัดมาแน่นมากนะคะ อ่ะ ปึ้งทุกคนอันนี้เป็นหูยาวค่ะเดี๋ยวเขาก็ลองเปลี่ยนให้ดูเฮ้ยดีๆสิยังไงถอดยังไงเรายังไม่เคยใช้อ๋อนี่ไงมีหูมาให้ โอ้โหเธอมันลำบากเกินไปสำหรับการใช้หูถอดได้แล้วถ้าสะพายข้างแล้วฉันจะมีความชิคความเก๋ขนาดไหนอ่ะเอาปลายออกด้วยอ่ะ มาเดี๋ยวมาใส่ยาวกันดูสิ ทุกคนแล้วตรงสายเขามีแบบปั๊มมาด้วยเป็นอะไร RM อ่ะแกน่ารักแล้วตรงนี้ก็ปั๊มด้วยอ่ะมันทำให้แบรนด์ดู luxury มากขึ้น โอ้ยโอ้ยอ่ะทุกคนดูเออสะพายแล้วดูเข้าไหมสำหรับใครนะคะชอบสะพายก็สะพายแต่สำหรับคอกองว่าสะพายข้างแล้วแบบดูน่ารักกว่าให้มันประมาณนี้อันนี้มันเป็นแบบยาวมันเป็นแบบเนี้ยมันอาจจะดูใหญ่ไปอาจจะคล้ายย่ามพระในบางวันที่เราแบบตอนเช้าๆเราตื่นไปตักบาตรอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี feel อาจจะคล้ายย่ามพระนิดนึงนะคะแต่ว่ามันใส่ของได้เยอะสำหรับคอกองรู้สึกว่าฉันชอบแบบนี้มากกว่าแต่ยังไงวะมันดูเป็นแบบ Rally จริงๆมันดูสะพายข้างใช้งานได้จริงสำหรับรินลดาชอบแบบนี้นี่รินลดาชอบแบบสะพายแบบนี้อ่ะเนี่ยสะพายแบบนี้มันดูน่ารักกว่าสำหรับคอกล้องนะแต่ว่าถือว่าดีค่ะเปลี่ยนสายมาให้นะคะเออน่ารักน่ารักนะ mini Whisper เปรียบเทียบกับอันใหญ่นะคะใครชอบอันไหนก็ไปตามอันนั้นนะคะสำหรับของคอกล้องชอบสองใบเลยแล้วเขาก็จะมีถุงผ้ามาให้ด้วยถุงผ้าก็เป็น feel แบบกำมะหยี่นะคะนี่เลยแล้วก็จะมีเขียนว่า Rally ตรงนี้ โอ้ยน่ารักอะเขาก็เป็นคนที่ชอบสีขาวอยู่แล้วถึงแม้ดวงจะเป็นกาลกินีก็สีขาวแต่ว่าฉันก็เป็นคนเชิดค่ะเพราะรู้สึกว่าสีขาวมันดูเข้ากับฉันมันดูเป็นลูกคุณหนูมันดูเป็นลูกคุณใจมันดูเป็นแบบฉันเป็นคนสะอาดบริสุทธิ์ผุดพองอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าสีขาวเข้ากับฉันทุกคนก็ลองไปดูนะคะอีกหนึ่งใบของเขากองก็เป็นสีน้ำตาลค่ะแต่ว่าอยู่อีกทีหนึ่งอดใจรอไม่ไหวไงฉันก็เลยต้องแบบมา unbox ให้พวกแกดูกันก่อนนี่เลยสำหรับสาวๆคนไหนชอบนะคะ Rally Mini Whisper ตัวนี้เลยค่ะถือว่าน่ารักใช้ได้เป็น everyday look ได้นะคะใช้ของได้เยอะด้วยแต่อาจจะไม่พอฉันอาจจะต้องเลือกเพราะว่าปกติฉันใช้ลิปประมาณ10กว่าสีฉันจะต้องเลือกสัก3สีที่ถูกใจสุดๆมาใส่กระเป๋าใบนี้ค่ะ Rally Mini Whisper ของฉันนะคะโอ้ฉันมีทุกรุ่นเลย Rallythebag ที่เป็น tote ใบใหญ่ฉันก็มีเป็น Whisper แบบกลางฉันก็มีเป็น mini Whisper ฉันก็มีเธอคิดดูว่าฉันแบบชอบขนาดไหนก็ลองดูนะคะถ้าใครชอบก็ไปตามกันค่ะ